โจรเอาของทับขณะเข้าฌาน พระชานุโกณฑัญญะเรียนพระกรรมฐานในสำนักพระบรมศาสดา แล้วไปอยู่ป่าประกอบความเพียรจนบรรลุอรหัตผล จึงเดินทางกลับไปเฝ้าพระบรมศาสดา ระหว่างทางได้แวะพักข้างทางบนศิลาดาษ นั่งเข้าฌานสมาบัติ ฝ่ายพวกโจร 500 คน เดินทางเหน็ดเหนื่อยมาจึงแวะพักที่ศิลาดาษนั้นเช่นกัน ด้วยเข้าใจว่าพระเถระเป็นตอไม้ จึงเอาห่อของที่ปล้นมาได้วางสุมรวมกันไว้บนพระเถระ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ตกใจกลัว เมื่อโจรทราบจากพระเถระว่าท่านเป็นนักบวชจึงเลื่อมใสขอบวชด้วย พระเถระพาไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด